สิบนิสัยถ้ามีติดตัว ต้องรีบแก้ไขก่อนชีวิตจะพัง นิสัยและทัศนคติที่ดี จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตและหลายด้าน แต่นิสัยและทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง ก็สามารถนำพาเราไปสู่ความล้มเหลวได้เช่นกัน มาดูกันว่า สิบนิสัยอันตรายแบบไหน ที่ควรรีบแก้ไขและขจัดทิ้ง หนึ่ง ขี้อิจฉา ความขี้อิจฉาจะเป็นไฟทำลายตัวเอง หากมีนิสัยนี้รีบกำจัดทิ้งซะ เพราะคนที่มีความขี้อิจฉาผู้อื่น จะเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ จะอยู่ไม่เป็นสุข กลายเป็นสร้างทุกข์ให้ตัวเอง และอารมณ์ที่ขี้อิจฉา จะทำให้เอาแต่ขุ่นมัว หมกมุ่นกับเรื่องคนอื่น จนไม่มีสมาธิจะทำอะไร ไม่ได้พัฒนาตัวเอง สอง คบคนพาล การคบคนพาลก็เหมือนการอยู่ใกล้กับสิ่งที่ไม่ดี และจะพาเราไปเจอแต่คนที่ไม่ดี เรื่องไม่ดี และนำปัญหามาสู่ชีวิตในที่สุด คบคนแบบนี้ พาแต่จะเสียเวลาเปล่า แต่หากคบคนที่ดี ก็จะมีแต่พากันไปสู่เส้นทางที่ดี มีอนาคต มีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพ ดีกว่ามีเพื่อนเยอะ แล้วหาคุณภาพไม่มี สาม ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การใช้จ่ายเกินตัว จะนำปัญหามาสู่ชีวิต ไม่รู้จักจบจากสิ้น การสร้างหนี้โดยไม่จำเป็น ไม่ใช่เรื่องที่ดี คนที่เขารวย เขาจะไม่ใช้จ่ายเกินตัว แต่จะใช้เฉพาะที่ตัวเองนั้นมีและจ่ายได้ เพราะฉะนั้น หากอยากประสบความสำเร็จในชีวิต และมีชีวิตที่ร่ำรวย ต้องเริ่มจากการหยุดสุรุ่ยสุร่าย สี่ ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง คนที่มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง จะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และไม่คิดอยากที่จะทำอะไร หรือพัฒนาตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ และจะยิ่งปิดกั้นโอกาส ที่จะทำให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ๆ สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเป็นจริงเป็นจัง ห้า ไม่กระตือรือร้น คนที่ไม่มีความกระตือรือร้น มักจะหยุดนิ่ง ไม่มีการพัฒนา และเมื่ออยู่ไปเรื่อยๆ ก็จะชินกับการเป็นคนแบบนี้ และสุดท้าย ชีวิตก็มีแต่จะถอยหลังลงคลองไป หากเราไม่อยากให้ชีวิตเป็นแบบนั้น ต้องรู้จักปรับตัว รวมถึงเปลี่ยนความคิด เพื่อที่จะทำอะไรให้ตัวเองมากกว่านี้ หก ชอบโอ้อวด คนฉลาดจะไม่พูด มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ชอบโอ้อวด และคนแบบนี้ก็มักจะคิดว่าตัวเองเก่งและอยู่เหนือคนอื่นเสมอ ในความเป็นจริงแล้ว อาจจะไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ชอบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว สุดท้ายก็พลาดโอกาสที่จะได้ความรู้ใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่จากคนอื่น เจ็ด ชอบแก้ตัว คนที่ชอบแก้ตัว บ่งบอกได้ว่า คุณไม่มีความพร้อมในตัวเอง ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต จึงมักจะหาข้ออ้างอยู่เสมอ เพื่อให้ตัวเองพ้นผิด แต่ไม่เคยมองเห็นความผิดพลาดของตัวเอง กลายเป็นว่าไม่เคยพัฒนาตัวเองได้เลย แปด ผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่ง เป็นนิสัยเสียที่ร้ายแรงเช่นกัน หากเราเป็นคนแบบนี้ จะทำให้เราทำงานออกมาได้ไม่มีประสิทธิภาพ และเร่งที่จะทำให้เสร็จทันเวลา แต่ตอนที่มีเวลาเยอะๆ กลับไม่รีบทำ พอถึงวันต้องส่ง ก็ต้องเร่งรีบ โดยไม่ใช้ความคิด ไม่มีความคิดสร้างสรรค์มากพอ สุดท้าย ผลงานที่ออกมาก็จะไม่มีคุณภาพ เก้า ขี้เกียจ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อีกอย่าง คือความขยันนี่แหละ เพราะถ้าเรามีความขยัน ไม่ว่ายังไงก็ไม่อด แต่ถ้าเราเอาความขี้เกียจเป็นใหญ่ ตามใจตัวเองจนเกินไป ให้ความขี้เกียจเขาครอบงำตัวเอง สุดท้าย เราก็จะกลายเป็นคนไม่รู้จักหน้าที่ ไม่มีความรับผิดชอบ ความสำเร็จก็จะไกลออกไป สิบ โลเล ไม่มั่นใจ คนที่มีความโลเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ ย่อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนอื่นได้ยาก เมื่อเป็นแบบนั้น การจะดีลงาน หรือการทำงานร่วมกับคนอื่น ก็จะเกิดปัญหา ไม่มีคนอยากคบค้าสมาคม เพื่อหาความมั่นคงได้ พูดกลับไปกลับมา ไม่กล้าตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาด ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับสิบนิสัย ถ้าหากมีติดตัวเอง ต้องรีบแก้ไข ก่อนที่ชีวิตของคุณจะพัง รู้แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้รับฟังด้วยนะครับ